แบรนด์ SUPTAR ยืนหนึ่งด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพและความงามคว้า2รางวัลใหญ่แห่งปี ถือเป็นนักธุรกิจสาวไฟแรงที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในการทำธุรกิจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารด้านความงามผิวพรรณและสุขภาพ ชื่อดังภายใต้แบรนด์ SUPTAR THAILAND ของผู้บริหารคนเก่งคุณฐิติภัทรวรดา มีคุณที่จะจำหน่ายทั้งแบบปลีกและแบบส่งในประเทศและต่างประเทศ ด้วยคุณภาพและมาตรฐานการผลิตในระดับสากล ตามสโลแกนความสวยต้องมาพร้อมกับการมีชีวิตและสุขภาพที่ดีโดยล่าสุดนะคะถูกรับคัดเลือกจากกลุ่มสหการอุตสาหกรรมภาคเอเชีย ชมรมนักข่าวธุรกิจ สมาคมธุรกิจอาเซียน ชมรมพัฒนาการไทยอาเซียน และสภาเครือข่ายอาเซียนประเทศไทย ให้เข้ารับ2รางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปี กับรางวัล Brands Awards Company 2022 และ Easy Best Product Beauty Awards 2022 ไปเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมอมรีดอนเมืองกรุงเทพ
ค่ะน้ำมนต์นะคะทิติพัฒน์วรดามีคุณ CEO แบรนด์ SUPTAR ค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่นะคะ ที่มองเห็นแล้วก็มอบโอกาสนี้ให้นะคะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านเลยนะคะ product ตัวนี้นะคะเป็น product ใหม่เลยนะคะ เป็นตัวเอเซวิตามินผิวนะคะ ซึ่งเราเปิดตัวไม่กี่เดือนนี้เองค่ะ feedback ตอนนี้นะคะเราเปิดขาย 1 เดือน การันตีได้เลยว่าผลลัพธ์จากลูกค้าเนี่ยคือเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าใช้แล้วมันเห็นผลจริงนะคะ ตัวนี้ช่วยแบบปรับผิวขาวกระจ่างใสได้ดีมากค่ะ เอาจริงๆนะคะก็คือด้วยความที่เราประสบปัญหาผิวคล้ำจากตัวเองแล้ว แล้วก็เรารู้สึกว่าคนไทยเนี่ยมีแบบปัญหาผิวคล้ำเสีย แล้วก็แสงแดดของประเทศไทยทำร้ายผิวค่ะเราก็เลยแบบผลิตภัณฑ์ผลิตสิ่งดีๆออกมาให้กับลูกค้าเพื่อคนไทยเลยค่ะ มีทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เราเน้นในเรื่องของออนไลน์มากกว่า แล้วก็จะเป็นช่องทางแบบทางสื่อเว็บไซต์ แล้วก็ Line Official นะคะ แล้วก็ Facebook ค่ะ แน่นอนค่ะว่า SUPTAR ไม่หยุดเพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะผลิตสินค้าใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ เพื่อลูกค้าตอบโจทย์ แล้วก็ เพื่อส่งออกต่างประเทศด้วยค่ะ ถ้าหากลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากเป็นตัวแทนจำหน่าย หรือว่าอยากทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็ฝากช่องทางติดต่อได้ที่ Line Official นะคะ @supta45 หรือไม่ก็ Facebook นะคะ SUPTAR THAILAND ค่ะ